สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ เข้าสู่รายการเมนูหุ้นร้อน ประจำวันพุธที่ แปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ค่ะ มากันที่หน้าหนังสือพิมพ์ทันหุ้นวันนี้นะคะ คอลัมน์เด็กแนวเล่าหุ้นค่ะ หุ้นตัวแรกนะคะที่เด็กแนวแนะนำค่ะ ได้แก่หุ้น ซี ซี พี ค่ะ ซึ่งได้รับประโยชน์เต็มๆเลยนะคะ จากเรื่องครม.อนุมัติงบ สามจุดห้า พันล้านบาทสร้างเขื่อนรอบ หก นิคม ซึ่งยอดขายปูนและวัสดุนะคะ ก็มีโอกาสที่จะปรับตัวเพิ่มขึ้นมากอีกแล้วค่ะ ถือว่าเป็นงานชิ้นใหม่ที่บริษัทมีโอกาสลุ้นแถมขายที่ดินได้ เจ็ดสิบ ล้านบาท รับรู้เป็นกำไรทั้งก้อนไม่มีต้นทุนค่ะ โดยปัจจัยบวกจากน้ำท่วมทำให้ยอดขายวัสดุก่อสร้างทะลัก แล้วก็การส่งมอบปูนซีเมนต์ให้กับรับเหมาหลายเจ้าที่ได้งานรถไฟฟ้าทั้งสายสีน้ำเงิน สีแดงและม่วง นอกจากนี้นะคะ ยอดขายอิฐมวลเบา ซึ่งเป็นวัสดุหลักแทนอิฐมอญนั้นเติบโตขึ้นอย่างก้าวกระโดดค่ะ ล่าสุดนะคะ จากการที่ได้สอบถามผู้บริหารของ ซี ซี พี นะคะ พบว่าได้ความราคาอิฐมวลเบาตอนนี้เนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นอย่างรุนแรง ขณะที่ปริมาณยังตึงตัวต้องเร่งผลิต โดยเฉพาะ ซี ซี พี เป็นรายเดียวที่ผลิตเต็มที่ เพราะว่าคิวคอนและก็ซุปเปอร์เนี่ยโดนน้ำท่วมโรงงานเพิ่งจะฟื้นตัว ซึ่งทำให้ตอนนี้นะคะก็ของขาดตลาด มาดูกันทางด้านประเมินกำไรของบริษัทกันบ้างนะคะ โดยอิงจากยอดขายเติบโต ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โดยให้อัตรากำไรทำกำไรแค่ สามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งผู้บริหารนะคะมองว่าสูงถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อรวมกับการดำเนินงานปกตินะคะ ก็จะมีกำไรปรับตัวเพิ่มขึ้นไปถึงระดับ หนึ่งร้อยห้าสิบแปด ล้านบาท คิด อี พี เอส นะคะ อยู่ที่ระดับ ห้าสิบเอ็ด สตางค์ และถ้าให้ พี อี แค่ แปด เท่านะคะ ขณะที่กลุ่มรับเหมานั้นค่า พี อี ค่อนข้างสูงมาก ก็จะมีราคาเหมาะสมนะคะ อยู่ที่ระดับประมาณ สี่ บาทค่ะ โดยกราฟตอนนี้นะคะ ก็ส่งสัญญาณเป็นกระทะหงายในระยะสั้นนะคะ โค้งได้แบบ rebound ให้เก็งกำไรแบบจับรอบ ซึ่งงานนี้นะคะ มีลุ้นที่ระดับ สองบาทเจ็ดสิบสี่ สตางค์ ซึ่งถ้าหลุดจุด สองบาทสี่สิบหก สตางค์นะคะ ก็กำหนดให้จุดนี้เป็นจุดตัดขาดทุนได้ค่ะ สำหรับหน้าหนังสือ เอ่อ สำหรับหุ้นตัวต่อไปนะคะ ที่เด็กแนวแนะนำค่ะ ได้แก่หุ้นตัว เอ็น ดับเบิลยู อาร์ นะคะ โดยได้ผลพวงจากข่าวครม.อนุมัติงบสร้างเขื่อนนิคมอีกแล้วค่ะ เด็กแนวสนใจตัวนี้ขึ้นมาเพราะว่าโดยประวัติแล้วบริษัทมีความชำนาญในเรื่องนี้ แล้วก็มีการรับงานสร้างกำแพงที่โรจนะไปแล้วด้วย จึงถือว่าเป็นตัวเต็งที่น่าสนใจค่ะ โดยถ้ารวมงานในมือล่าสุดนะคะ หนึ่งจุดสอง หมื่นล้านบาท บวกกับงานสร้างเขื่อนเข้าไป ก็จะมีรายได้ค่อนข้างทะลุมากเท่าที่เคยมีมาค่ะ งานใหญ่ที่เพิ่งรับเข้ามาก็คืออุโมงค์ส่งน้ำกทม สองพัน ล้านบาท ซึ่งไม่รวมในนี้นะคะ ส่วนการรับรู้รายได้ในไตรมาสที่สองนะคะ ก็พบว่าถือว่าแรงเช่นกันค่ะ โดยกะคร่าวๆนะคะ จะมีรายได้อยู่ที่ระดับประมาณ หนึ่งจุดหก พันล้านบาทค่ะ ถ้าให้อัตรากำไรสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่าไตรมาสที่หนึ่ง ก็จะทำให้ไตรมาสที่สองนี้นะคะ มีกำไรไม่น้อยกว่า แปดสิบ ล้านบาท รวมสองไตรมาสก็ ปาเข้าไป หนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านบาทค่ะ ขณะที่ หก เดือนปีก่อนขาดทุนมากกว่า แปดสิบแปด ล้านบาท นับทั้งปีก็มีโอกาสได้เห็น สามร้อย ล้านบาท กำไรค่อนข้างมาก ซึ่งถือว่าเป็น turnaround ตัวจริงเลยค่ะ ทำให้ Book Value นะคะ ตอนนี้สูงถึง หนึ่งบาท สิบห้า สตางค์ค่ะ วันนี้นะคะ กราฟเองสัญญาณกราฟนะคะ ก็กลับมาสร้างเป็น W shape อีกครั้งหนึ่งค่ะ โดยราคานะคะ ก็มีโอกาสที่จะไต่ระดับฟอร์มตัว pattern ไปถึงแนวต้าน เจ็ดสิบสาม สตางค์ได้ค่ะ สำหรับหน้าหนังสือพิมพ์ข่าวหุ้นวันนี้นะคะ คอลัมน์หุ้นเด่นหุ้นดิ่งค่ะ ด้านหุ้นเด่นตัวแรกนะคะ ได้แก่หุ้น เอ ไอ ค่ะ ให้ซื้อเก็งกำไร ให้กรอบราคาไว้ที่ สามบาทสามสิบแปด สตางค์ ถึง สามบาทสามสิบหก สตางค์ค่ะ หุ้นตัวต่อไปนะคะ ได้แก่หุ้น LOXLEY ค่ะ ซื้อเมื่ออ่อนตัว ให้กรอบราคาไว้ที่ สามบาทสิบ สตางค์ ถึง สามบาทแปด สตางค์ค่ะ และหุ้นเด่นตัวสุดท้ายนะคะ ได้แก่หุ้น ที เค ที ค่ะ ซื้อเล่นสั้น มองกรอบราคาไว้ที่ สองบาทยี่สิบสี่ สตางค์ ถึง สองบาทยี่สิบสอง สตางค์ค่ะ ทางด้านหุ้นดิ่งกันบ้างค่ะ หุ้นตัวแรกได้แก่หุ้น เอ จี อี หาจังหวะขาย ให้กรอบราคาไว้ที่ สามบาท ถึง สองบาทเก้าสิบแปด สตางค์ค่ะ UKEM นะคะ หาจังหวะขายค่ะ ให้กรอบราคาไว้ที่ สองบาทสี่ สตางค์ ถึง สองบาทสอง สตางค์ค่ะ และหุ้นดิ่งตัวสุดท้ายนะคะ ได้แก่หุ้น RML ค่ะ หาจังหวะขาย มองกรอบราคาไว้ที่ หนึ่งบาทห้าสิบสอง สตางค์ ถึง หนึ่งบาทห้าสิบเอ็ด สตางค์ค่ะ และนี่ก็คือรายการเมนูหุ้นร้อนในวันนี้นะคะ คุณผู้ชมค่ะ สามารถติดตามได้ในเวลาเดียวกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ